จะเป็นอย่างไรถ้าเรื่องราวของหญิงสาวกำพร้าที่โดนแม่เลี้ยงใจร้ายกลั่นแกล้งไม่ได้มีแค่ในเทพนิยายนะคะ นี่คือเรื่องราวของซินเดอเรลล่าค่ะ ที่นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์จะพาไปชมนะคะ การฟันฝ่าอุปสรรคค่ะ ตามหาเจ้าชายในฝันของซินเดอเรลล่ายุคใหม่ใน A Cinderella Story ติดตามใน Thai เธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
เปิดตัวอย่างโดดเด่นในชุดเจ้าหญิงสีขาว สะกดทุกสายตาในงานคืนสู่เหย้า หวังเจอเจ้าชายในฝันที่คุยกันทางอินเทอร์เน็ต แต่แซมก็ต้องแปลกใจเมื่อคนที่เธอเฝ้ารอกลับเป็นหนุ่มป๊อปของโรงเรียนอย่างออสตินเอมส์ แม้จะเข้ากันได้ดีแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนฝันก็ต้องจบลง เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน เวลาที่ต้องกลับเข้าสู่โลกแห่งความจริง ที่เธอและเขาเหมือนอยู่กันคนละโลก A Cinderella Story เป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ปี สองพันสี่ ที่นำเทพนิยายยอดนิยมอย่างซินเดอเรลล่ามาดัดแปลงใหม่ โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อรัก นำแสดงโดยนักแสดงขวัญใจวัยรุ่นอย่างฮิลลารี ดัฟ และแชดไมเคิล เมเร่ ทำให้เห็นสิ่งสำคัญของเทพนิยายว่าไม่ได้มีแค่การค้นหาเจ้าชายในฝัน แต่คือการสานฝันให้สำเร็จและกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง
I quit. I quit this job. I quit your family. And I'm moving out.
Oh, and uh, where
ถึงเรื่อง Cinderella Story นะคะก็คือ คือจริงๆโดยพื้นฐานเดิมเป็นคนชอบ เออนิทานเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วพอเหมือนกับว่าพอเวลาเขาชอบเอามาทำหนังอะไรที่แบบเลียนแบบการ์ตูนอะไรก็จะชอบมากแล้วก็เหมือนกับว่าพล็อตเรื่องอะไรเงี้ยก็ เกี่ยวกับผู้หญิงที่เหมือนแบบมีความ มีอุปสรรคอะในการแบบเจอพระเอกของตัวเองก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันว่าเขาจะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนั้นยังไงค่ะ
Your poor most popular girlfriend, he meets his princess. Alas, it turned out that our frog not only had a secret I give it up for the pretend princess, Diner Girl, Sam Montgomery.
ติดตามชีวิตซินเดอเรลล่ายุคไฮเทคกับการต่อสู้เพื่อฝันท่ามกลางอุปสรรคมากมาย และร่วมค้นหาบทสรุปของเรื่องว่าแซมและออสตินจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาลหรือไม่ ใน A Cinderella Story นางสาวซินเดอเรลล่า Thai เธียเตอร์ ยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้ทางไทย พี บี เอส
Get back here!
เทพนิยายเรื่องซินเดอเรลล่าก็มีมานานกว่า สามร้อย ปีแล้วนะคะ และก็ถือว่าเป็นหนึ่งนิทานค่ะที่ยอดนิยมสำหรับเด็กๆหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกของเรื่องนะคะฮิลลารีดัฟค่ะ ก็บอกว่าตัดสินใจรับแสดงเรื่องนี้ทันทีที่เห็นบทค่ะ และนี่คือข่าวบันเทิงเที่ยงวันนี้นะคะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรเดชและคุณวันวิสาค่ะ